หวานกรุบหนุบหนับกันไปเลยครับ ก็วันนี้อยู่กับป่านมุมธงเหมือนเดิมนะครับผมสามตัวชัวร์จัดมาคัดสรรให้แล้วนะครับนะก็วันนี้นะครับนะบอลค่อนข้างที่จะน้อยนะครับ แต่ก็ยังมีนะครับบอลถ้วยนะครับเป็นจอห์นโตนเพนโทฟี่ครับนะครับผมก็วันนี้ครับขอพานานาไปคู่แรกเลยนะครับผมวีคอมวันเดอร์เลิสครับจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของคราวเร่นะครับก็สำหรับคู่นี้ครับเจอกันมาล่าสุดนะครับเป็นวีคอมวันเดอร์เลิสนะครับสามารถเอาชนะคราวเร่ไปได้หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับผลงานสามนัดล่าสุดของเจ้าบ้านนะครับก็สามารถเอาชนะรวดได้เลยนะครับวันนี้ครับกระแสต่างประเทศมองว่านะครับวีคอมวันเดอร์เลิสจะต้องชนะให้ได้มากกว่าสองเมล็ดนะครับผมส่วนตัวส่วนตัวนะครับคิดว่าเจ้าบ้านอ่ะสามารถทำได้นะครับหนึ่งเมล็ดอ่ะมีแน่นะครับไปลุ้นเมล็ดที่สองเอานะครับผมก็ส่วนตัวนะครับคู่แรกขอมองไปทางเจ้าบ้านครับอย่างวีคอมวันเดอร์เลิสนะครับผมสำหรับตัวเน้นตัวที่สองนี่ครับนะขอพานานาไปที่คู่นี้ครับนอร์ทแฮมตันครับจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของเบอร์ตันอัลเบียนนะครับผมก็สำหรับคู่นี้ครับเคยเจอกันมาแล้ว head to head ในปีนี้นะครับนะเป็นทางนอร์ทแฮมตันครับชนะไปได้หนึ่งครั้งนะครับแล้วก็เสมอไปได้หนึ่งครั้งนะครับส่วนกระแสต่างประเทศมองว่านะครับนอร์ทแฮมตันเนี่ยได้เปรียบอยู่ปอปาตากลมนะครับส่วนตัวคู่นี้นะครับขอมองไปทางเจ้าบ้านอย่างนอร์ทแฮมตันนะครับผมอาจจะเฉือนเอาชนะไปได้นะครับหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับผมเพราะว่าผลงานของเบอร์ตันอัลเบียนเนี่ยนะครับก็จริงๆแล้วอ่ะค่อนข้างดีเหมือนกันนะสามนัดล่าสุดนะครับชนะไปสองครั้งและเสมอไปได้แค่หนึ่งครั้งนะครับแต่ว่า head to head ที่เจอกันมาเนี่ยผมคิดว่านะนอร์ทแฮมตันอาจจะเฉือนเอาชนะไปได้นะครับก็ฟันธงครับคู่นี้ขอมองไปทางเจ้าบ้านอย่างนอร์ทแฮมตันครับตัวเน้นตัวสุดท้ายครับตัวที่สามครับขอมองไปทางคู่นี้ครับโบตันครับจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของฟลีตวูดทาวน์นะครับผมก็สำหรับคู่นี้ครับกระแสต่างประเทศมองว่าโบตันนะครับจะต้องชนะให้ได้มากกว่าสองเมล็ดขึ้นไปนะครับส่วนตัวมองไปทางเจ้าบ้านโบตันดีกว่านะครับหนึ่งเมล็ดมีแน่นะครับเป็นลุ้นเมล็ดที่สองเอานะครับก็มาดู head to head กันก่อนสำหรับคู่นี้นะครับเคยเจอกันมาต้องย้อนกลับไปปี สองพันยี่สิบสาม นะครับสามครั้งล่าสุดในปีนั้นเนี่ยเป็นทางโบตันเนี่ยเก็บชัยชนะได้หมดเลยนะครับผมก็วันนี้ครับขอมองไปทางเจ้าบ้านอย่างโบตันดีกว่านะครับนั้นหนึ่งเมล็ดอ่ะน่าจะมีนะครับผมไปลุ้นเอาเมล็ดที่สองเอานะครับผมก็วันนี้ครับฝากไว้ด้วยครับสามตัวชัวร์จัดกับป่านมุมธงนะครับหากพี่ๆชื่นชอบนะครับนะหรือต้องการมากกว่านี้นะครับในครอบครัวผมนะครับมีจัดชุดโครงการให้สามตัวชุดโครงการสี่ตัวแล้วก็ตัวเน้น วี ไอ พี นะครับผมพี่ท่านใดสนใจก็สามารถแอดบ้านเขียวมาได้นะครับแอด เอ็ม วาย เจ็ดเจ็ด นะพี่นะนะครับผมวันนี้ก็ฝากไว้ด้วยครับสามตัวเน้นหน้าช่องกับป่านมุมธงครับผม